สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ Daily Mail สื่ออังกฤษนะคะได้แจ้งว่าลิเวอร์พูลเข้าร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกแสดงความสนใจในตัวไคล์ วอลเกอร์ค่ะฟูลแบ็กตัวเก่านั่นเองนะคะแต่ว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะขายให้กับใครทั้งนั้นนะคะแล้วก็กำลังพยายามที่จะเจรจาสัญญาใหม่ค่ะซึ่งตอนนี้สัญญาของไคล์ วอลเกอร์นะคะก็เหลืออยู่เพียงแค่12 เดือนเท่านั้นนะคะแต่ก็มีข่าวค่ะว่าโทมัส ทูเคิลวางวอลเกอร์เป็นเป้าหมายสำคัญนะคะแล้วก็กำลังที่จะเจรจาคว้าด้วยราคา 15 ล้านปอนด์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้สื่อเยอรมันก็ได้อ้างว่าวอลเกอร์ต้องการย้ายไปยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกานะคะแต่ว่าล่าสุดรายงานฝั่งอังกฤษก็ได้บอกว่าตัวนักเตะหวังว่าจะอยู่ต่อกับเรือใบต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะรายงานก็ระบุเพิ่มเติมอีกนะคะว่าคราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะที่จะได้เห็นซิตี้ยอมเสียวอลเกอร์ค่ะให้กับคู่แข่งขันร่วมพรีเมียร์ลีกนะคะแถมคู่แข่งในดีลอย่างบาเยิร์นยังเสนอโอกาสเล่นแชมเปี้ยนลีกซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีโอกาสนี้ให้เขาค่ะเดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะตั้งราคาเอริกไบยี่ประกันหลังส่วนเกินไว้ที่ 2 ล้านปอนด์โดยปรากฏเรอัลเบติสนะคะให้ความสนใจด้วยค่ะซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาไบยี่เขาก็ถูกปล่อยยืมไปเล่นที่ลีกเอิงกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะคะได้ลงเล่นทั้งหมด 23 นัดแล้วก็เป็นตัวจริง 11 ครั้งค่ะมีไฮไลท์ก็คือโดนแบนไป 7 เกมนั่นเองนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะไบยี่เขาก็ยังคงไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากเช่นเดิมนะคะและคราวนี้ค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หวังที่จะขายขาดก่อนที่จะต้องเสียนักเตะไปฟรีในปีหน้านั่นเองนะคะโดยรายงานจากสเปนนะคะก็ระบุว่าไบยี่กำลังได้รับความสนใจจากเรอัลเบติสนั่นเองค่ะ ข่าวจาก Daily Mail อีกแล้วค่ะสื่ออังกฤษนะคะได้รายงานว่าเจมส์ แมดิสันต้องการที่จะซบท็อตแนมฮอตสเปอร์มากกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะซึ่งถึงแม้ว่าสเปอร์เนี่ยเขาจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็ตามนะคะสัปดาห์ก่อนค่ะไก่เดือยทองได้ยื่นข้อเสนอ 50 ล้านปอนด์ขอเหมาแพ็คคู่นั่นก็คือเมดิสันกับฮาวิบานนะคะแล้วก็เลสเตอร์เนี่ยเขาก็ได้ตั้งราคาทั้งคู่ไว้ที่คนละ 60 ล้านปอนด์ค่ะแล้วก็จะต้องเจรจาเพื่อหาข้อสรุปกันต่อไปนะคะเชื่อกันว่าการตัดสินใจของเมดิสันค่ะก็มาจากเหตุผลนะคะส่วนตัวของเขานั่นเองค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยอยากอาศัยอยู่ในลอนดอนมากกว่าค่ะรวมถึงค่าเหนื่อยที่คาดว่าสเปอร์เนี่ยยอมมอบให้สูงกว่าด้วยค่ะ ทางด้านบอร์นมัธนะคะประกาศแต่งตั้งอันโดนี อิลาโอลาค่ะกุนซือฝีมือดีของราโยบายกาโนนะคะเพื่อเข้ามาคุมทีมแทนที่การีน เนอนิวนะคะที่เพิ่งถูกปลดพ้นตำแหน่งไปในไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะซึ่งเดอะเชอรี่ค่ะเขาเพิ่งช็อกนะคะหลังจากที่ประกาศปลดกุนซือวัย 40 ปีพ้นตำแหน่งนะคะทั้งที่เขาเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยค่ะแล้วก็หนีตกชั้นในช่วงโค้งสุดท้ายอีกด้วยนะคะแต่สื่อค่ะก็เชื่อว่าสาเหตุที่ปลดในครั้งนี้นะคะเพราะว่าบิลโฟลี่นะคะเจ้าของสโมสรเนี่ยเขาแสดงความทะเยอทะยานอยากยกระดับทีมให้สูงขึ้นค่ะและล่าสุดบอร์นมัธนะคะก็ได้ออกมาประกาศแต่งตั้งกุนซือคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะนั่นก็คืออีลาโอลานั่นเองค่ะ ข่าวสุดท้ายค่ะ ติโบคุกตัวมือกาวตัวเก่งของเรอัลมาดริดค่ะ ได้เดินออกจากแคมป์เก็บตัวทีมชาติเบลเยียมก่อนเกมที่จะไปพบกับเอสโตเนียในวันอังคารนี้นะคะ ขณะที่สื่อค่ะก็รายงานสาเหตุนะคะ เชื่อว่ามาจากปมที่เขาแย่งปลอกแขนเป็นกัปตันทีมนั่นเองค่ะ ซึ่งเบลเยียมนะคะก็ยืนการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่ว่าคุกตัวเนี่ยเขาขอถอนตัวออกจากทีมชาติค่ะ โดยที่ไม่ได้ชี้แจงเหตุผลใดๆเลยนะคะ ซึ่งทางนี้ค่ะเตเดสโกเขาก็เคยออกมาประกาศไว้เมื่อวันเสาร์แล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะให้ลูกากูทำหน้าที่กัปตันเกมออสเตรียนะคะ แล้วก็ให้คุกตัวเนี่ยทำหน้าที่นี้ในเกมเอสโตเนียค่ะ แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นมาซะก่อนนั่นเองนะคะ และสำหรับคนที่ทำหน้าที่แทนคุกตัวในวันอังคารนี้นะคะ นั่นก็คือ วันนี้นะคะก็คาดว่าจะเป็นมาร์เซลผู้รักษาประตูจากสตาร์บุ๊กนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ